สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป อรมณีจันทร์นะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคำทำนายของชาวปีขาล คนที่เกิดปีเสือนะคะ ในปีเสือ เป็นคำทำนายของท่านที่เกิดปีเสือในปีพศสองห้าหกห้านะคะ ท่านที่เกิดในนักษัตรขาลค่ะ ในปีเสือ เรามาดูกันนะคะว่าท่านที่เกิดปีเสือและมาชนในปีเสือปีนี้ดวงจะเป็นยังไง เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ ในชุดนี้ค่ะ แปดดาบ หงโดนดาบแปดอันดับ Eight Eight of Swords Five of Cups Strength โอ้ เทพีแห่งความงดงาม เธอคือ อโฟไดต์หรือ The Star Six of Pentacles โอ้ Seven of Swords King of Cups Eight of Pentacles Death เป็นรูปนกฟีนิกซ์ สำหรับชาวปีเสือนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพ มีเกณฑ์ที่จะได้รางวัลนะ ได้รับ ได้รับรางวัล ได้รับใบเกียรติบัตร ใบเกียรติบัตร เหรียญ ได้รับโล่ ได้รับถ้วยรางวัล ได้รับโล่ ได้รับเกียรติบัตร อาจจะเป็นรางวัลนาคาอวอร์ด หรือรางวัลอะไรก็ตาม การงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าดี คนที่ทำธุรกิจเป็นชาวไร่ชาวนา เกษตรกรจะประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานของท่านจะประสบความสำเร็จอย่างดีค่ะ ยิ่งทำบุญยิ่งรวย เอ๋มองว่าคุณน่ะจะสวยขึ้นนะ ท่านจะหล่อขึ้นสวยขึ้น และสุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้น ท่านจะสับสนในความรักนะ จะเกิดความสับสนว้าวุ่นใจในความรัก จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องคดีความเข้ามา คุณอะกินเหล้าจัดนะ ดื่มเก่ง เที่ยวเก่ง กินเหล้าเก่ง คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินน่ะ มันทำให้คุณเนี่ยซึมเศร้า คุณอาจจะไปกินเหล้า คุณอาจจะไปกินเหล้ากินเบียร์ หรืออาจจะเที่ยวเก่งนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องคดี เราจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ อาหรับราตรี อลาดิน และตะเกียงวิเศษ นักเดินทาง เกอิชา ดาบเอสคาลิเบอร์ แม่มด ไอเนี่ย เนี่ยแม่มด ร่างทรงหมอดู เนี่ย หมอดูลายมือ สนใจเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สนใจเรื่องศาสนา จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้การปกป้องคุ้มครองคุณ คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กองนี้ ไพ่ตีง่าย ตีไพ่ง่าย ค่อนข้างง่าย ไม่มีอะไรมาก ชอบเสียเงินกับหมอดู ชอบดูดวง ชอบไปหาร่างทรง มีความสุข ปีหน้าคุณอ่ะจะให้ความสนใจในการทำนายดวงมาก คุณมีเกณฑ์ที่จะไปหาหมอดู โลภ มนุษย์ทุกคนมีความโลภในใจ อยากรวย อยากสวย อยากมีบ้าน อยากมีรถ คุณจะโดนหลอก เพราะความโลภ อาจจะมีคนมาชวนคุณไปหุ้นทำธุรกิจด้วย มีคนมาชวนคุณให้ ให้คุณน่ะมาหุ้นทำธุรกิจด้วย คุณก็ตกลงทันทีเลย แล้วก็โดนหลอกเงิน อาจจะมีคนมาชวนคุณเล่นแชร์ ชวนคุณไปลง เอ่อ ทำธุรกิจด้วย แล้วคุณก็โดนหลอกนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลให้การคุ้มครอง คุณก็จะมีเกณฑ์แต่งงานสมหวังในความรัก จะประสบความสำเร็จในการเรียน สอบผ่าน เอ็นติด การเรียนดี จะมีปัญหารักสามเศร้าค่ะ อาจจะมีปัญหารักสามเศร้าได้ คุณจะได้เจอหมอดูผู้หญิง หรือร่างทรงผู้หญิงที่เก่ง และใบนี้มีเกณฑ์จะได้ลูกชาย คุณจะสามารถได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย อาจจะมีการจัดงานแต่งงาน อาจจะมีการจัดงานแต่งงาน หรือว่าอาจจะแบบ เอ่อ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการไปร่วมพิธีกรรมโบราณน่ะ เข้าร่วมพิธีกรรมเก่าๆอ่ะ เช่น ไปฟังสวดพานยักษ์ ไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนา มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เป็นปีที่มิราเคิลค่ะ สิ่งที่เคยฝันน่ะจะได้โดยง่าย สิ่งที่เคยฝันน่ะจะสำเร็จโดยง่าย เหมือนมีเวทมนต์มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ได้เงิน มีเกณฑ์ขายบ้านได้เงิน ขายที่ดินได้เงิน เป็นปีที่คุณจะได้เงินก้อนโต และเป็นปีที่มีเกณฑ์ถูกหวย แล้วก็ปีไพ่แทเวลนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ไปเที่ยวเมืองนอก ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ได้ ในปีหน้าเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโต อาจจะขายที่ดินได้ ขายบ้านได้ ขายรถได้ จะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเป็นปีที่คุณมีความสุขค่ะ มีความสุข คุณจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องศาสนามากขึ้นนะ คุณจะสนใจเรื่องศาสนามากขึ้น แล้วก็จะได้ไปเที่ยวทะเล จะมีคนน่ะมาทำให้คุณน่ะร้องไห้ จะมีคนมาทำให้คุณเสียใจ ให้ระวังนะคะ เจอมิจฉาชีพ เจอหลอกเงิน เจอมิจฉาชีพมาปอกลอก ทำให้เสียใจ เสียตัวด้วย เสียตัวด้วย เสียเงินด้วย เสียตัว เสียเงิน แล้วก็เสียใจ คุณจะเจอปัญหากับเจ้านายนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้เจ้านายไม่ค่อยดีอ่ะ อาจจะโดนเจ้านายโกงเงิน เจ้านาย เจ้านายโกงเงินค่าจ้าง คุณมีเกณฑ์จะไปต่างประเทศในปีหน้านะ จะได้ไปต่างประเทศในปีหน้า เรามาดูชุดสุดท้ายกันนะคะ ช้อปปิ้ง พายผีเสื้อช้อปปิ้ง พลายผีเสื้อช้อปปิ้ง Express your individuality. Allow your true self to shine because you are a wisdom. กูรวย กูรวย คือเรื่องของเรื่องกูรวย กูรวย คุณจะมีความสุขกับการไปเที่ยวช้อปปิ้ง การใช้เงินเนี่ยแหละ Spiritual นี่คือไพ่ครูค่ะ Spiritual teacher คนที่ทำอาชีพเป็นครู ครู สอนเด็กอนุบาล อาจารย์สอนมหาลัยครู ครูสอนพิเศษ ครู ครูสอนพิเศษ นักเขียน จะประสบความสำเร็จและได้เงินก้อนโต Admit your true feeling to yourself. Be honest with yourself. Only you know what it is that you truly deserve. คุณจะมีโอกาสได้รับรู้ความจริงจากคนใกล้ชิด คุณมีโอกาสที่จะได้รับรู้ความลับของคนอื่น ได้รับรู้ความจริงโดยบังเอิญ จะมีคนมาขอคำปรึกษาคุณ จะมีคนที่กำลังเป็นทุกข์ คนที่กำลังเดือดร้อนมาขอคำแนะนำจากคุณค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ท่านใดต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็กรุณาแอดไลน์มาค่ะ